เอาเดี๋ยวให้เฮาเอาปากกาขีดด้วยก่อนปะ
มันบ่มีเจ้า เมื่อวานเป็นหยังคือบ่มาทำงาน
เมาเด้
อย่าไปย่างส้นสะพานลอยอีกเด้
เออ
เออ
สักในเด้อผา
เมื่อวานก็บ่มาทำงานย่างส้นสะพานลอยแล้วไปไส
ฮะ กันนอนอยู่
เมื่อยติ
เออกันนอนอยู่ห้อง
เออซักแหน่เสื้อผ้านี่
แห้ง เอามึงบอกตะกูเด้เสียผามึงกับว่าสักแหม่
โอ้ย สุดท่าสี
เสียนไอ้รปภแหม่
เอ้ย สุดท่าสีข่อย
เอาสุดท้ายสีกับเข้าใจอยู่ใส่สุดเหรียญทักอะไร
บ่ได้
อาบบ่น้ำน้ำบ่อาบน้ำนำ
นี่ก็
อาบ
น้ำนะกอาบแล้วพร้อม
บ่ มึงอาบก่อน มึงอาบน้ำพร้อม
มื้อเช้ามื้อมื้อเช้าเป็นหยังก่อนมื้อเช้า
ฉายากูอาบอยู่แล้วแหละ
มื้อเช้าเป็นหยังก่อนมื้อเช้า
มื้อเช้ามันมากอดเป็นจั่งใด
มัน มึงขู่ว่ามันมันกุยบักฮา
กูเฮงเว้า
เสียพามึงมาซักสามปีแล้วกูว่านี่
โอ้ย สุดท่าสี เจ้าอั่น
โอ้เสียพากูสาด
ฉายาวางใดฉายา
ใส่ใส่เบิ่งข้อเสือดูเอามานี่
อ่ะ
เอามาตรวจสอบดู
นั่น นั่นนั่น
ว้ายดำปิดปี
เอ้ ย โอ้ยสาดพูด
ฉายาอิหยังก่อนฉายาอิหยังก่อน
ไกสอน ฉายาหยังก่อนวันใช่
เลี้ยงจนกุย
เอาดีๆ
เหลืองเหลืองเหลืองจุนกุยอยู่นะ
ฟอนไส้เลี้ยงจนกุยนี่
เอาไปใส่ชุดธรรมดาเมียเออ
ซักในท้อเสียผาสีน้ำหอมนะ
บัวเนี่ย
แต่งตัวรอๆผู้สาวใครมา
ข้อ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 เสือหน่อยไหม
โอ้กับหูยุข้อเสียข้อเสียนั่นแหละ
เออ อย่าอย่าอย่า
<laughs> อาบน้ำกลับไปหนิงตึงโยนขอเครื่องเลยจบ
เออซักซักแน่เสือน่ะ
โอ้กูสักแล้ว
ซักยังไหนนี่ข้อเสือดำอยู่นี่
เอากระใส่เห็นงานมาวันนี้มันกระดำตัวนั้น
เออใส่เฮ็ดงานอย่างไรถ้าคนอาบน้ำข้อเสือสิบ่ดำเด้
ต้องต้องต้องซักเสื้อผ้าผู้สาวจั่งสิมักกันเนาะ
แม่นครับ
แม่น
เออ
ต้องซักเสียพาเสียผู้สาวใครมาก
เออ นี่ เอาแล้ว
ไก่ไก่สอนมีผู้สาวยังบัดนี้
งั้นครับ
มีผู้สาวยัง
ยัง
ตายแล้วมึงกู
มีแหละครับจะเลิกกันแล้วครับ
ฉายาหยังก่อนฉายา
เหม็นจนเหม็นจนคุย
พรชัยเลี้ยงจนกุย
มึงอะไรเหม็นจนคุย
พรชัยเลี้ยงจนกุย
ถือกอดเป็นไงก่อนมื้อเช้าถือกอด
นี่นี่นี่สีบอกอีหยังมาเนี่ย
อีหยังอีก
นี่
ยัง
มองนี่มันยังดำอยู่นี่ก็ ซักแน่
เออ
แล้วก็ข้อเสือนี่
เออ
เออ
เออแล้วที่ของมึงเนี่ยวันเนี่ยเลี้ยงให้อยู่วันเนี่ย
เอาข่อยใส่เสื้อปกติข่อยบ่ได้ใส่เสื้อแบบเจ้าข่อย
โอ้ ก็เสียรับพ่อเมีย
โอ้ข่อยอาบน้ำทุกมื้อเลยอะ
เอาเหรียญมาเอาว่าพวกมืออื่นใส่เสียตัวเก่ามาอีกเข้ามา
ถ้ามื้อ
เอาเดี๋ยวให้เขาเอาปากกาขีดด้วยก่อนปะ
มันบ่มีเจ้าต้องเสียเงินห้าร้อยได้อถ้าเจ้า
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหัวหน้าเอ้ยเอาปากกากับหัวหน้าทั้งดีมาขีดด้วยมะ ถ้าว่าใส่ตัวเก่ามาห้อยปากกามันก็ต้องจำได้มะ ถ้าซักออกถ้ามันต้องซักออกเอา
โอ้ บ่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 กูบ่เชื่อมึงดอก
ถ้าเสียเราคนนี้เห็นไหมถ้าว่าซักคือตัวเสียนะ เอาวะ
บ่เอาเอาเงินไปจ่ายเขาก่อนเจ็ดสิบบาทอะ
นั่น <laughs> ใจใส ใจใส ใจ
จ่ายน้องเพิ่นน่ะ
เออใจดอก
<laughs> มึงอย่ามาตอบคุยกับกู กูหูว่าทุกอย่างแหละมึงมาต้อง
โอ้ยกู เอ้ยกูกับหูเดียวมึงคือกันตอนนี้ฮะบางคนใจเดียงจนกุย
มึงเหมือนเหมือนจุดกุย
บางคนใจเดียงจนกุย
พอ